สุขขีมันเสมอมันเครือเก่า คิดฮอดหมู่เฮาสู่ผู้สุขคนเด้อ วันนี้ เวทีของพรรคเพื่อไทย มาพบพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานี ไม่ใช่เพียงวาระเลือกตั้งนายกอบจ.แต่เป็นวาระประวัติศาสตร์หน้าสำคัญของการเมืองไทยเป็นเวทีการเมืองเวทีแรกที่ทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่มีผลงานมากที่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศไทยกำลังจะมาปรากฏตัวปราศัยกับพี่น้องที่นี่ ขณะนี้เดินทางออกจากตัวเมืองอุดร ใกล้มาถึงกุมภวาปีแล้วพี่น้อง ถ้าโห่ร้องดังๆจากนี่จะได้ยินถึงรถนายกทักษิณทันที ดังอีก จะได้ยินทันที พี่น้องครับ ที่อยู่ด้านข้าง ที่อยู่ด้านหลัง มารวมกันข้างหน้านี่แหละครับ เก้าอี้ ยังมีเพียงพอ ขณะนี้ด้านหลังจำนวนคนใกล้เคียงกับข้างหน้า คนข้างหน้าส่งเสียงเฮดังๆชวนคนข้างหลังเดินออกมาด้วยกัน ชื่นอกชื่นใจเหลือเกินพี่น้อง ผมห่างหายจากเวทีปราศัยการเมืองไปปีกว่าๆกลับมา ก็ถึงฤดูการเลือกตั้งนายกอบจ.พอดี มาเนี่ยตั้งใจตรงไปตรงมาครับ ไม่ได้มาหาเสียง มาหาคะแนนให้ศราวุธเพชรพนมพรเบอร์2เท่านั้นล้วนๆ ใครตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่าเลือกศราวุธเบอร์2แน่ๆขอเสียงดังๆ อีหลีบ่ อีหลีบ่ พี่น้องครับ การเลือกตั้งคราวที่ผ่านมา นำมาจนถึง การจัดตั้งรัฐบาลพรรคเพื่อไทย และนายกแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี วิกฤตเศรษฐกิจ ปัญหาประเทศมากมาย ต้องการการแก้ไข แต่ถามว่า รัฐบาลนี้ทำงานโรยด้วยกลีบกุหลาบไหมก็ไม่ง่ายนะครับ มันมีคนจ้องคอยแซะคอยเสียบอยู่ตลอดเวลา ชาวบ้านนี่ปวดหัวกับดิไอคอน รัฐบาลน่ะปวดหัวกับดิอาฆาตครับ อาฆาตกันผูกปี10 กว่าปี20 ปีคนกลุ่มเดิมก็ยังอาฆาตอยู่ รัฐบาลขยับขวาก็ด่าซ้าย รัฐบาลขยับซ้ายก็ด่าขวา พูดกันไปพูดกันมา เอาเรื่องเกาะกูด มาโจมตีรัฐบาล พูดจนคนเกาะกูดงงนะครับ ว่าตกลงแผ่นดินนี้ของใครก็ของไทยล้วนๆมันเป็นอำเภอ พี่น้องชาวอุดรธานีไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่มีเรื่องเสียดินแดน ไม่มีเรื่องเสียแผ่นดิน จะมีเรื่องเดียวเท่านั้นถ้าจะเสียก็คือเสียเวลากับพวกดีอาฆาตนี่แหละครับ ดังนั้น ตั้งหลักกันให้ดี ให้รัฐบาลเหลือเวลา2 ปีกว่าๆได้ทำหน้าที่ ตอนนี้นายกแพทองธารเนี่ย เดินทางไปประเทศเปรู ไปประชุมเอเปก ส่วนนายกทักษิณกำลังมาที่นี่ นายกสมชายก็มาด้วย จะมาเอาศราวุธเพชรพนมพรเป็นนายกอีกคนหนึ่งพรรคเพื่อไทยนายกเยอะครับไม่ต้องห่วง มีนายกให้เลือกใช้ได้หลายคน แต่พอนายกทักษิณเริ่มออกมาจะพบพี่น้องเท่านั้นแหละครับ เอาอีกแล้วพวกดีอาฆาต บอกว่าทักษิณครอบงำ ทำไม่ได้อย่าให้ทักษิณครอบงำครอบงำแล้วยุบพรรคคนน่ะไม่ใช่ฝาชีมจะครอบอะไรนักหนา พี่น้องครับ ไอ้ข้อหาครอบงำทางการเมืองแล้วนำไปสู่การยุบพรรค มันไม่มีมาก่อนในรัฐธรรมนูญอื่นนะครับ เพิ่งมามีในรัฐธรรมนูญ60นี่แหละ ถามว่าทำไมมี ก็ตอนปี54พรรคเพื่อไทยลงเลือกตั้งด้วยสโลแกนทักษิณคิดเพื่อไทยทำแล้วชนะ นายกปูเป็นนายกหญิงคนแรก265จาก500ที่นั่ง ไอ้พวกนั้นกลัวคำว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำ ปฏิวัติเสร็จก็ร่างกติกา เขียนว่าห้ามครอบงำ ถ้าครอบงำจะยุบพรรค ก็พรรคการเมืองเนี่ย มันต้องฟังเสียงประชาชนถูกไหมครับ ประชาชนมีสิทธิ์บอกให้พรรคการเมืองทำโน่นทำนี่ใช่ไหมครับ แล้วไม่ครอบงำกันทั้งบ้านทั้งเมืองเหรอ เกิดว่าพี่น้องชาวอุดร ไปเจอนายกอุ๊งอิ๊ง บอกว่านายกอุ๊งอิ๊งโอนเงินหมื่นรอบสองมาให้หน่อย แล้วเกิดนายกโอนนี่ครอบงำไหม อย่าเอาเลยใช่ไหม เอาหรือไม่เอา โอ้เสียงดังมาก มติเป็นเอกฉันท์ นี่ผมแว่วๆนะครับ แว่วๆว่า เดี๋ยวนายกกลับมาจากเปรูคราวนี้ จะมีข่าวดี เรื่องนโยบายให้กับพี่น้องประชาชนจัดมาชุดใหญ่ คนเป็นโน่นเป็นนั่นไม่เป็นไรแต่ใครเป็นหนี้ยกมือ ไม่น่าเชื่อ ผมนึกว่าชวนแต่คนรวยมาฟังนะครับเนี่ย เป็นหนี้นี่ยกมือกันล้นวัด เอาฟังดีๆครับ ใครเป็นหนี้ รัฐบาลเขาเตรียมนโยบาย จะปรับโครงสร้างหนี้ประชาชน หนี้มากก็จะลดลงไอ้ที่เคยผ่อนมากก็จะผ่อนน้อยลงอย่างนี้ดีหรือไม่ดี อย่างนี้เพื่อไทยทำได้ใช่ไหม ก็พรรคการเมืองนี้เดินมาด้วยนโยบายนะครับ ทุกเรื่องที่ประกาศเป็นนโยบาย ทำตลอดมาทุกเรื่อง ทุกครั้งที่เป็นรัฐบาลมีนโยบายเป็นที่จดจำ อยู่ในหัวใจประชาชน ตอนนายกทักษิณมาเป็นชุดครับ30 บาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้าน SME SML นายกยิ่งลักษณ์ มีรถคันแรกบ้านหลังแรก นายกอุ๊งอิ๊งมีเงินกระตุ้นเศรษฐกิจคนละหมื่นคนละหมื่นรอบแรกได้ไปแล้วใครอยากได้ซ้ำมั่ง พอก่อน ให้คนอื่นมั่ง จะเอาอะไรนักหนา แต่จะมีครับ แล้วที่สำคัญพี่น้อง ต้องบอกพี่น้องให้สบายใจนะครับ บางคนเห็นว่านักร้องร้องเยอะ รัฐบาลนี้ไม่ใช่เวทีหมอลำนะครับแต่ไม่รู้ทำไมนักร้องแห่มาเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวโยงเดี๋ยวร้อง เจอผมเมื่อไหร่คนก็ถามว่ารัฐบาลนี้อยู่นานไหม อยู่ได้ไหม ผมฟันธงให้พี่น้องสบายใจ รัฐบาลแพทองธารอยู่ครบวาระเต็มสมัยแน่นอนครับท่านคอยดู เหตุผลนี่ไม่ใช่การใช้อำนาจบาตรใหญ่นะครับ แต่เหตุผลก็คือ รัฐบาลแพทองธารก็เดินใต้กฎหมายนี่แหละครับ แต่ละเรื่องที่ร้องมันเป็นโลเป็นภัยที่ไหน เดินออกนอกแถวก็ร้อง ทำอะไรนิดอะไรหน่อยก็ร้อง ดังนั้นอย่าไปกังวลเลยครับ ไอ้บรรดานักร้องทั้งหลายเนี่ยบางคนภัยถึงตัว เดี๋ยวจะทยอยมีคดีความ เดี๋ยวจะทยอยโดนร้องกับเขาเหมือนกันไม่ใช่รัฐบาลไปร้องไม่ใช่เพื่อไทยไปร้องนะครับ แต่คนที่เขารำคาญทนไม่ได้เนี่ยไปร้อง ดังนั้น ขอให้เชื่อมั่น แล้วปักหลักเดินไปด้วยกัน พูดก็พูดเถอะครับ พอมาถึงตรงนี้ มันต้องจับเข่าคุยกันสักทีคนอุดรธานี เราเคยยกจังหวัดมาตลอดนะครับ แต่คราวที่แล้วเนี่ยพลาดไป3 เขต ผมยังจำได้ ถามว่าเลือกเพื่อไทยไหมอีหลีอีหลี แต่พอเอาเข้าจริงนี่หายไป3คราวนี้ เลยต้องมาทวงสัญญาสบตากัน ว่าเพื่อไทยยกจังหวัดให้เห็นอีกสักทีนะครับ แล้วเอาไปทำงานครับ เราคัดเลือกมาแล้วอย่างดี ท่านที่เคยประทับใจนายกวิเชียรยังไงเราเลือกนายกคนใหม่ศราวุธ เพชรพนมพรเราคิดละเอียดขนาดความสูงก็ต้องวัดให้ได้เท่าๆกัน แล้วเอามายืนเนี่ย ทำงานได้เลยนะครับไม่ใช่คนฝึกงาน เป็นสสมาแล้วหลายสมัย เป็นประธานกรรมาธิการ คราวนี้ จังหวะดีครับว่างเว้นหน้าที่ในสภา ก็เลยได้มารับไม้ต่อจากนายกวิเชียร แต่กี้ผมได้ยินอยู่ข้างหลังเวที นายกวิเชียรบอกว่ามีพรรคไหนก็ไม่รู้นะครับ มาปราศัย บอกว่าอบจ.อุดรเนี่ยมีงบประมาณปีละ 1,200 ล้าน อยู่ในตำแหน่ง4 ปี 4,800 ล้าน จะเอางบ 4,800 ล้านให้นายกบริหารแล้วทำได้แค่ที่ผ่านมานี่หรือยังไงไม่ได้รู้เรื่อง ไอ้ปีละ 1,200 อ่ะ มันเป็นเงินเดือนมันเป็นงบประจำไปแล้วเท่าไหร่ เหลืองบประมาณบริหารก็ไม่มากแต่ ถ้าอบจ.เชื่อมกับรัฐบาล ถ้าอบจ.เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับรัฐบาล ถ้านายกศราวุธร่วมงานกับนายกแพทองธารอันนั้นแหละครับ พลังในการบริหารจากส่วนกลางส่วนท้องถิ่นจะหนุนส่งให้พี่น้องอุดรธานี ผมถามคนทุกที่นะครับ เมื่อกี้ก่อนออกจากในเมืองก็ถามร้านก๋วยเตี๋ยว ว่าที่นี่เขาเลือกเบอร์อะไร ร้านก๋วยเตี๋ยวบอกไม่ต้องถามพรุ่งนี้เจอกันที่ทุ่งศรีเมือง เข้าใจตรงกันไหม เมื่อกี้สนามบินเกือบแตกนะครับ มากันเยอะต้อนรับนายกทักษิณ แล้วพรุ่งนี้ที่ทุ่งศรีเมืองเนี่ย จากเชียงรายก็มากันแล้วจากอุตรดิตถ์ก็กำลังมา มากันจากทุกจังหวัดครับ มาเพื่อประกาศยืนยันประวัติศาสตร์มาเพื่อประกาศยืนยันเจตนารมณ์ว่าอุดรธานีเป็นเมืองหลวงของคนแสดงเป็นเมืองหลวงของเพื่อไทยในภาคอีสาน อีหลีบ่ เบอร์ไหน เบอร์ไหน อีหลีบ่ อีหลีแบบคราวที่แล้วหรือเปล่า ไม่ได้นะครับ คราวนี้เอาจริง เพราะถึงเวลาที่รัฐบาล กับท้องถิ่นจะได้จับมือทำงาน แล้วเดินหน้าไปด้วยกัน และพี่น้องที่เคารพครับ ขณะนี้ทีมงานของพรรคได้ส่งข้อมูลมา พี่น้องที่เคารพ บางคนก็ถามต่อว่า ณัฐวุฒิ แล้วนอกจากเงิน10,000 บาท รัฐบาลจะมีนโยบายอะไรอีกผมบอกไปแล้วเรื่องหนึ่งนะ เรื่องหนี้ประชาชนเดี๋ยวฟังนายกประกาศเถอะครับว่ารายละเอียดมันเป็นยังไง เรื่องการเพิ่มพูนรายได้ ของพี่น้องเกษตรกร เพิ่มพูนรายได้ ของพี่น้องประชาชนอีกหลายอาชีพ เดี๋ยวกลับจากเปรู ท่านคอยฟังข่าวดี ปีใหม่ปีนี้ รัฐบาลเตรียมของขวัญให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยมหาศาลครับ แต่ อุบเอาไว้ก่อน ไอ้ผมนี่เป็นเพียงผู้ช่วยหาเสียง ต้องรอหา อีหลี ก็หลีกันไปหลีกันมาอยู่นี่แหละ ผมนี่แค่ผู้ช่วยหาเสียงครับ ต้องให้นายกเข้ามาประกาศ แต่ที่จะต้องประกาศกับพี่น้องแน่ๆวันนี้ย้ำกันอีกทีนะครับ วันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกากาเบอร์ เลือกใครครับ ศราวุธชื่อเล่นชื่ออะไร ป๊อปนะครับ ชื่อก็เป็นมงคล ป๊อปนี่ภาษาอังกฤษ popular แปลว่าโด่งดัง เป็นที่นิยม ป๊อปคอร์นก็น่ากินอร่อย ป๊อปคอร์นนะครับไม่ใช่แฮว พี่น้องครับศราวุธเพชรพนมพรพรรคพวกผมเนี่ย พี่ป๊อปเนี่ยครับ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยขนาดอายยังเป็นพระเอกครับเขาเรียกป๊อปอาย แข็งแรงอีกต่างหาก ดังนั้นไม่ผิดไม่พลาดแล้วครับมาแน่ แล้วต่อด้วย พ่อใหญ่ทักษิณ มาแน่ๆ แล้วมีเรื่องดีๆ เรื่องสำคัญสำคัญจะมาบอกพี่น้องด้วย รัฐบาลนี้ ไม่กลัวเรื่องทักษิณครอบงำแล้วครับ ที่น่ากลัวมากกว่า ก็คือกลุ่มพลังต่างๆที่ไม่หวังดีคอยแทรกแซง เพราะ มันสมองแบบทักษิณประเทศไทยต้องเอามาใช้ท่านว่าไหม ความฉลาดแบบทักษิณประเทศไทยต้องเอามาใช้ท่านว่าไหมครับ แล้วไม่รู้เป็นอะไรอะ พวกดีอาฆาตนี่เห็นชื่อทักษิณไม่ได้ เห็นชื่อทักษิณตาขวาง ตาเหลือก ทั้งที่ ตกระกำลำบากต่างประเทศเกือบ20 ปีนะครับ ทักษิณจะทำอะไรไม่ได้ทั้งหมดอะ ทักษิณเป็นนายกก็ไม่ได้ เล่นการเมืองก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ขนาดจะป่วยยังไม่ให้ป่วยเลยครับ เขาบอกว่าป่วย มีคนบอกว่าไม่ป่วย หมอบอกว่าป่วย คนก็ยืนยันว่าไม่ป่วย คนอายุ75จะป่วยบ้างเนี่ยท่านว่าเป็นไปได้ไหม คนอายุ 75 เจ็บไข้ได้ป่วย ก็เป็นเรื่องปกติ พี่น้องที่เคารพครับ มาแล้วครับเสด็จพี่พร้อมพงษ์ นี่สูงยาวเข่าดีเอาไว้ตีเข่านักร้องเป็นหลักครับ บอกพี่น้องต่อไปอีกหน่อย เพราะจะพูดอะไรยาวความต้องเตรียมการความพร้อมที่เวที ว่า ถ้า 24 นี้ศราวุธเพชรพนมพรเข้าวินเป็นนายกอบจ.ผมจะชวนนายกทักษิณมานอนค้างคืนที่อุดรอีกทีนึงครับ ฉลองชัยชนะ ชัยชนะของเบอร์ อีหลีบอก พี่น้องครับ เดี๋ยวนายกทักษิณกำลังจะมาถึงแล้วปีกทางขวา ตวัดเข้าไปหน้าเวทีแล้วครับตบมือต้อนรับปีกทางขวาหน่อย มาเลยพี่น้องทางนั้นท่านจะขึ้นเวทีครับเชิญทางนี้เลยฮะเดี๋ยวขึ้นเวทีลำบาก และพี่น้องที่เคารพครับ ปีกทางซ้ายก็ขยับกันเข้ามา แล้วเดี๋ยว พอนายกทักษิณจะเดินขึ้นเวทีเราตกลงกันก่อนนะครับ ว่าชัยโยโห่ร้อง รับขวัญพ่อใหญ่ทักษิณ ดังดังเนื้อเนื้อแน่นแน่น จากหน้าเวทีโอเคไหมครับ โอเคไหมครับ รุ่นนี้เนี่ยดูจากรอยช้ำบนใบหน้าแล้วทันยุคทักษิณทั้งนั้น ยิ้มแล้วถนนตัดผ่านหลายสาย ไหนใครเลือกทักษิณตั้งแต่สมัยแรกปี 2544 ยกมือหน่อย ไหนใครเลือกเพื่อไทยมาตลอดทุกสมัยยกมือหน่อย แล้วทำไมคราวที่แล้วมาไม่ครบล่ะ แสดงว่า บางคนลืมออกมากาหรือยังไง คราวนี้แก้ตัวนะครับเอาใหม่ วันที่ 24 ใครไม่เคยออกมากาคราวที่แล้วต้องออกมากา หรือใครลืมกาพลาดไปคราวก่อน คราวนี้ก็ต้องกาเอาใหม่ เอาเพื่อไทยนี่แหละครับเป็นรัฐบาลได้จริง และทำงานได้จริงด้วย พี่น้องครับ ถ้าทำงานไม่ได้ ไม่เสนอตัวมาเป็นหรอกครับ แต่ที่เสนอตัวมาเป็น เพราะมั่นใจว่า ทำงานได้ แล้วนายกแพทองธาร มาเพียงแค่ไม่กี่เดือน ผลโพลสำรวจ เป็นอันดับหนึ่งอยู่เวลานี้ นั่นหมายความว่ายังไงหมายความว่าคนตอบรับ หมายความว่าคนเชื่อมั่น หมายความว่าคนเห็นแล้ว ว่าจะฝากความหวัง ไว้กับรัฐบาลแพทองธาร อย่าว่าแต่นายกทักษิณผมจะชวนมาค้างเลยครับ ถ้าศราวุธเข้าวินวันที่ 24 จะชวนนายกแพทองธารมาเยี่ยมพี่น้องอุดรธานีด้วย อุ้งอิงเอาบ่ อีหลีสิ <laughs> พี่น้องครับ เดี๋ยวเนี่ย นายกทักษิณจะมาปราศัยอยู่ตรงนี้ แล้วอาจจะเดินพบปะกับพี่น้อง บ้างตามสมควรนะครับ เพราะท่านก็อายุอานามขนาดนั้น เดินเข้าไปพี่น้องห้อมล้อมมากๆเนี่ยเดี๋ยวก็อาจจะไม่สะดวกกัน แต่ขอให้เข้าใจนะครับ รัฐมนตรีถูกปลด รวมนายกเศรษฐาล่าสุดเนี่ยทั้งสิ้นแล้ว5 คน ทักษิณสมัครสมชายยิ่งลักษณ์เศรษฐา ถูกกติกาเอารัดเอาเปรียบ หั่นแข้งหั่นขามาตลอด นักการเมืองระดับแกนนำของพรรค ถูกตัดสิทธิ์200 กว่าคน ถ้าไม่ยืนกับประชาชนจริงๆไม่มาถึงวันนี้แล้วครับ ถ้าผลงานไม่อยู่ในใจคนจริงๆไม่สามารถจะฝ่าคลื่นฝืนลม มาจนเวลาปัจจุบัน ถ้า ไม่เคยสู้เคียงข้างประชาชน ก็ไม่สามารถ ที่จะผ่านภัยร้ายอันตรายทั้งหลาย จนมาเป็นรัฐบาล ในวันนี้ได้ แต่ วันนี้ที่มา วันนี้ที่ยังยืนอยู่ วันนี้เลือดท่วมตัว แต่ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมตายเพราะหัวใจคือประชาชน หัวใจคือคนอุดรหัวใจคือคนอีสานเราหัวใจเดียวกันหรือเปล่า